โอเค โอ้ สวัสดีฮะ ใครที่ดูอยู่อะนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจริง ก็ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ นะ ใช่ แผ่นดินไหวนั่นเอง ผมแบบ ใครโดนบ้างไง โดนไหมโดนไหมโดนแผ่นดินไหวไหม <laughs> แต่แป๊บนึงนะแชทไม่ขึ้น ไม่ได้ไลฟ์มาพักหนึ่งนะ Stream to overlay โอเค ใครโดนแผ่นดินไหวเล่นมั่ง วันนี้ไม่มาเล่นเกมนะ มาคุยกันเรื่องนี้แหละ เฮ้ เป็นไง Hey, alone in my country have a earthquake. That's it. That's it. You understand, right? If you don't, I have some take. ลืมละ earthquake เขียนไง Yeah.
Look. <laughs> Look really bad. I gonna edit the text way. Okay, move it. <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ ใครโดนมั่ง ใครโดนมั่งก็บอกได้ ใครโดนบอกได้เลย โอเค วันนี้ก็จะมาไถแบบหาดูคลิปแนวเนี้ยนี่แหละ ในนี้ขึ้นนะ แต่ว่าในไลฟ์ไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ That's dangerous and scary, but you look very fine after that. Yeah, because it's have a earthquake, but only a little bit. I'm so nausea. Just have a little nausea. What's happened? เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย โอ้ย ระบบ YouTube อะโอเค เดี๋ยว ทำไมนะ ทำไมมันมีปัญหาเยอะจังเลย ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะ ต้องมานั่งนู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น โอ้ overlay ไม่ขึ้นอีกเยี่ยม my life ถ้าเรายัดลิงก์นี้ใส่เข้าไปเลย ไม่ขึ้น ว้าว I love it I love it ระบบแชทแบบ นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเลย ไม่เห็นแชทช่างมาแล้ว ตอนนี้แบบช่างมาแล้ว มา เพิ่งขึ้น เป็นชาติแล้วเพิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกแชทมันเล็กไปหน่อยว่าไหมแบบโอ้ย มูฟผิด มูฟผิด อ่ะ ประมาณนี้ น่าจะเห็นกันแล้วนะ This says will have a super earthquake, but good thing nothing happened after. ก็ใช่แหละ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่นสิ่งที่เรียกว่า ผมยังไม่ได้ล็อกอินในนี้เลย ใช่แล้ว TikTok นั่นเอง ผมเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบเลยนะฮะ ผมเยี่ยมจริงๆ โอเค เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตไอ้นี่ก่อนเลยแป๊บหนึ่ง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  ไม่ขึ้นอีก ต้องปิดต้องปิดฮะ เดี๋ยวเห็น password นู่นนี่นั่นอีก ปัญหาใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาต login TikTok แป๊บหนึ่ง เราจะมาดูนะฮะ เหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไทยนั่นเอง <laughs> ใน TikTok นี่แหละพอดีผมไปดูช่องแห่งความลับมาแล้วเห็นเขาทำงี้ก็เลยนั่นแหละทำตามแบบอย่างนี้เลย เมื่อเน็ตมันไปลงกับ live stream โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอฮะ รอ รอสักครู่ รอสักเดี๋ยว นี่ไงนะฮะ โปรไฟล์ เดี๋ยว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  น่าจะเป็นอันเดียวกันนะ ลองกดโปรไฟล์ดูสิ โอเค มา น่าจะ ได้แล้วนะ ผมยังไม่มีวิดีโอที่อัปโหลดแล้ว โอเค ช่างมันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือโปรไฟล์ผม อ่ะ Greenfrisk 3H ทำไมสภาพเน็ตมันช่างรันทดซะขนาดนี้ แต่แล้วรู้สึกแบบ โอ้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  โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา search เกี่ยวกับ อะไรนะ Earthquake ประเทศไทยนะ ก็คือ ปัญหาเรื่องเน็ตนี่ก็ยังแก้ไม่หายจริงๆนะ จริงๆผมก็ไม่เชิงมีหรอก ผมก็เพิ่งสมัครได้ไม่นานนี่อ่ะ อันนี้เป็นอันเก่าแล้วล่ะ สภาพเน็ตระดับขั้นเทพนะ ตอนแรกกะว่าจะมาชิวๆนะเนี่ย กะว่าจะมาชิวๆนะฮะ ดูแบบชิวๆแต่เน็ตนั่นแบบนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆอ่ะ คุณดูสิ กว่าจะขึ้นมาแต่ละวิดีโอ โอ้ เซซาย <laughs> SPD เหรอ เฮ้ย อันไหนน่าสนใจมั่ง ลองเลือกสคริปต์สิ นี่ไอ้คนนี้ผมก็ดูนะ เอา Fox Player ปิดอยู่ เปิดอยู่งั้นก็ปิดสิ โอ้ไม่ก็สภาพเน็ตอีกหน่อยผมจะบ้าตาย
เกิดอะไรขึ้นวะทำไมพื้นมันสั่นๆวะมึนหัวปะเนี่ย โทษทีครับพอดีว่าแผ่นดินไหวอะครับ เราไม่มีระบบแจ้งเตือน SMS ว่าแผ่นดินไหวเหรอ ไม่มีเหรอ เกิดอะไรขึ้นวะทำไมพื้นมันสั่นๆวะมึนหัวปะเนี่ย โทษทีครับพอดีว่าแผ่นดินไหวอะครับ เราไม่มีระบบแจ้งเตือน
เออก็จริงนะคอมเมนต์นี้ผมว่าก็จริง What the hell แต่ละอัน
SMS ว่าแผ่นดินไหวเหรอ
คือเวลาเลื่อนทีในนี้มันก็แบบ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอ test ระบบเสียงก่อน ไม่ได้ test เลยฮะ ระบบเสียงระดับ 4K อ่ะ ในเมื่อเน็ตมันบรรลัยกันซะขนาดนี้ โอ้ my god สะดุดไม้หยุดสะดุดไม้หยุดเลย โอ้ ก่อนทำอะไรอยู่นี่ เรียกได้ว่าแผ่นดินไหวเนี่ย โดนเล่นๆ โดนเน้นๆสงสัยว่าใครโดนมั่งอ่ะใครแบบ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดที่เมียนมานะหรือว่าพม่า นั่นเอง ก็ ตอนนี้ผมก็ยังคิดอะไรไม่ค่อยออกอะนะ งั้นก็เราไปดู Discord ของเราแก๊งซ่าของผมนะ ที่คุยกันอยู่สองคนเนี่ย เยี่ยมจริงๆ ตอนนี้แบบมาคุยเรื่องแผ่นดินไหวอะใครมี เหตุการณ์แผ่นดินไหวอะไรก็ บอกได้นะรู้สึกยังไงนะวันนี้ก็แบบชิวๆนะ มาชิวๆเลย ซึ่งเอาจริงๆนะเน็ตแบบหนักมากจะว่าไปผมอยากเอาโทรศัพท์ขึ้นจอมากเลยเดี๋ยว หาวิธีระหว่างกลาง live stream อย่างนี้เนี่ยนะฮะ กลาง live stream อย่างนี้เลย <laughs> สุดยอดจริงๆเลย เอา YouTube ไม่ได้รับวิดีโอมากพอที่จะทำให้ stream ลื่นไหล What the hell เดี๋ยวผมหาวิธีแป๊บหนึ่ง โอ้2024ได้แหละ โฆษณา เดี๋ยวแบบ ไปดูใน YouTube เอาไอใน TikTok ในมือถือเอานะฮะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ งั้น ขี้เกียจละ <laughs> ยากเกินแต่ละทำอันทำแต่ละที สวัสดีครับ ใครโดนแผ่นดินไหวมั่งอ่ะ Alternate battleground is bro have to looking with my Wi-Fi man. My Wi-Fi is not enough to play this now. เรามาคุยเรื่อง พูดกี่รอบแล้ว แล้วเป็นไง ใครโดนแบบโดน earthquake มั่งอะ ใครโดน earthquake กันแบบเมามันมั่งอะ earthquake earthquake โอ้ไม่มีใครตอบเลย sad ละ What the hell กดเข้าไลฟ์ตัวเองบ่ได้ โอเค ได้แล้วได้แล้ว เป็นไง Yeah สัญญาณไม่ดีนะ แต่ก็นั่นแหละ คือตอนนี้คือผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะนะ ดังนั้นเนี่ย เรามาเล่นอะไรที่แบบไอ้นี่แล้วก็มาคุยเรื่องแผ่นดินไหวโอ้ พูดกี่รอบแล้วเนี่ย Maybe earthquake made signal weak. Maybe yeah maybe คือบางครั้งนี่แบบเน็ตไปเลยนะฮะ ไปแบบไปเลยอะแผ่นดินไหว แต่เอาจริงนะตรงผมไม่ได้แรงนะฮะ ไอจุดที่แรงสุดๆเลยเนี่ยคือแถวๆไหนนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ChatGPT ช่วยท่านได้ ใช่แล้วฮะ ChatGPT ช่วยท่านได้ ChatGPT ช่วยท่านได้ ดังนั้นเราจะเปิด ChatGPT ใช่เลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค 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 เหมือนจะกลับมาแล้วอะนะ แต่ตอนนี้ เหมือนจะสะดุดยาวเลย โอเค โอเค น่าจะหายแล้วนะ เน็ตแบบไปสบายอ่ะ แบบแซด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 เลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะเล่น Roblox นะฮะตอนนี้ oh my god เรามาลองถามกันดูนะฮะ ในผมถามนะ อังกฤษคณิตมีต่อสาขาอะไรมั่ง มันดีนะ เพราะผมได้อังกฤษคณิตนะ How to make rocket of uranium? Are you kidding me? จรวดยูเรเนียมเหรอ ใจเย็นนะ โอเคมา ระบบเสียงใช้ไม่ได้เยี่ยมจริงๆเลย ChatGPT มันบอกเราใช้ไมโครโฟนอยู่ ที่ที่มี Earthquake ที่ แรงที่สุด โอ้โหผมพิมพ์อย่างช้า ใน ไทย ในวันนี้แล้วกันวันนี้ต้องแบบให้ชัดเจนหน่อย ที่ไหนอ่ะ กำลังค้นหาเว็บ นี่แหละสุดยอด ChatGPT ประเทศเมียนมานะแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ดังกล่าวส่งผลกระทบถึงหลายพื้นที่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมีรายงานว่าตึกสูงในกรุงเทพและปริมณฑลเกิดการสั่นไหวอย่างชัดเจนนอกจากนี้มีรายงานข่าวว่าตึกสูงที่กำลัง สร้างในย่านจตุจักรได้ถล่มลงมาและสร้างความแตกตื่นแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาอย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานความเสียหาย อ๋อโอเคพื้นที่อื่นๆสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้สามารถรับชม นี่ อะไรนี่ โอ้รวมคลิปเหรอโอ้มีรวมคลิปซะด้วย มีอย่างนี้เลยเหรอรวมคลิปเลยเหรอ เอามาเรามาลองดูกันนะ คัดลอกลิงก์มา เรามาลองดูกันนะฮะว่ารวมคลิปเดี๋ยวมันมีอะไรกันบ้าง ใน YouTube เลย คือแม้สภาพเนี่ยจะล่อยหลอซะเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ ใช่แม่ สภาพเน็ตร่อยหรอมาก แบบร่อยหรอแบบสุดๆ โอ้ my god MB เยอะขนาดนี้นะสำหรับผมคือเยอะนะ แต่มันขีดแดงเลยสงสัยสภาพเน็ตน่าจะแบบ